กดไลค์ช่างตีหลักหกด้วยนะครับฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ มาเจอกับช่างตีหลักหก Channel นะครับวันนี้ โอ้ คิดถึง เอฟ ซี นะครับ ก็ เอฟ ซี กินข้าวกันยังครับ ช่วงนี้โควิดระวังตัวด้วยนะครับอย่าไปเที่ยวไหนกันนะครับช่วงนี้ ใครเป็นที่เก่งโควิดพักผ่อนเยอะๆนะครับ อ้าวเว้นหายไป พักผ่อนเยอะๆนะครับ รอตั้งตีมาก็พรุ่งนี้ก็ตั้งตีก็ต้องไปสวนกับป่าโน้นนะครับ ก็ไม่มีคลิปกะลงให้พี่ๆดูนะครับ ก็กำลังกัดนอนนะครับใครที่ คิดถึงช่างตีในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ช่างตีก็ลงคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับที่ห่างหายไปนะครับที่พูดเหมือนคราวนั้นช่างตี ยิ่งโกรธยิ่งแค้นเลยนะครับ ตอนนั้นก็คิดถึง เอฟ ซี พี่ๆเนาะที่ทางที่อื่นทางที่ดูคลิปช่างตีหลักหกนะครับตอนนี้ก็ช่างตีก็กำลังก็ เข้านอนนะครับพรุ่งนี้ก็กัดไลฟ์สดไปแห่กับป่าโน่นนะครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวช่างตีนอนก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาเจอกับช่างตีหลักหก Channel นะครับก็มีอะไรก็ช่างตีกันมาอัปเดตนะครับวันนี้ช่างตีก็บอกว่าช่างตีกลับมาทำ YouTube เหมือนเดิมนะครับที่ช่างตีพูดคราวนั้นไป เอฟ ซี ก็น่าโกรธน่าสนใจนะครับวันนี้ช่างตีก็ไม่มีคลิปเด็ดลงเหมือนเดิมแต่กลับมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับเดี๋ยวช่างตีก็เอาคลิปเก่าๆมารวมกันนะครับพี่น้องรวมกันในนี้เนี่ยแล้วช่างตีก็เอาลง YouTube ให้หมดนะครับที่คลิปช่างตีถ่ายล่าสุดคลิปอะไรที่เก่าๆนะครับช่างตีก็เอาลงให้หมดนะครับทุกคนเตรียมดูใน YouTube ช่างตีได้เดี๋ยวช่างตีเอาลงให้นะครับที่ไปถ่ายใครถ่ายช่างแมวถ่ายอะไรช่างตีก็เอาลงให้หมดนะครับมี เอฟ ซี คิดถึงช่างแมวเนาะช่างตีก็ไม่ค่อยมีคลิปกันลงนะครับ <laughs> คลิปก็มันก็ไม่ค่อยมีเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปทำคลิปให้หมดเลยครับ